เรื่องใหญ่อีกแล้วค่ะ โอ้โหโหย อันนี้เป็นซิงค์เอ้ยไม่ใช่เป็นชั้น อันนั้นเป็นซิงค์เออเอา เอาเข้าไปค่ะ บ้านนี้ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่ลงตัวค่ะ แน่นอนค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์เครื่องครัวนะคะ
ไม่มีหรอกลงตัวทำไปเรื่อยๆ
เหนื่อยก็พักนะคะ
ท่านครัว เดี๋ยวเราจัดมุมครัวใหม่อีกเล็กน้อยนะฮะเพราะว่า มันยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
โจทย์คืออะไรคะ
โจทย์คือความวุ่นวายนะฮะเพราะว่าผู้คนมันเยอะในแต่ละกิจกรรมนะ
อ
ตอนืนี้มันก็เกิดความแออัดในครัวเราก็เลยมีโปรเจกต์
ม เหรอ จะทำครัวแห่งที่สอง
ปรับปรุงครัวอีกนิดหน่อยครัวอันเดิมก่อนแต่ว่าปรับปรุงอีกนิดหน่อย
<laughs> นึกว่าจะสร้างครัวอีกโอ้ย
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำอะไรบ้าง
จ้า
นะจ๊ะ
จ้า
ทรงผมหล่อๆนะยิ่งหล่อ
ตัดผมใหม่อะจ้า
เออไม่มันมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดละ
ก็ทำแต่ที่ตั้งเฉยๆเนาะ
มาถึงแล้ว เรียกว่ายกห้างมาเลยค่ะ
นี่
โอ้นี่ตั้งทั้งตั้งนี่ตั้งในบ้าน
อันนี้เป็นชั้นวาง
ในบ้านแหละอันนี้
เอ๊ะ คุ้นๆว่าเหมือนกับอันที่ใช้ในบ้านเลยเนาะ รุ่นเดียวกัน
ไม่ใช่ในบ้านนะไปหลังบ้านเลยพี่พี่วานอันนั้นน่ะ
อันไหน
อันนั้นน่ะ
จะไปวางที่ไหนเรา
นี่
ไม่มีที่วางเหรอ เอ้า
มีแซ่
ยังไงคะคุณกำภูซื้อมาไม่มีที่วาง
มีแซ่
ตั้งไว้ก่อนก็ได้ลุง เอ๊ะเพราะว่ามันไอ้ที่อยู่กองนั้นมันเป็นเครื่องดูดฝุ่นแต่นะ
โอ้
โอ้โห
นี่ไงมันจะอยู่โซนนี้นะถ้าแถวเนี้ยเนี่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 ยเบื้องนี้
อันนี้เครื่องดูดฝุ่นของหนูเอง
ตั้งไว้เบื้องนี้เลย นะ ได้อยู่เดี๋ยว
โอ้โห โปรเจกต์นี้ เป็นห้องครัวห้องที่สองเหรอคะพี่สำราญ
ครับ
<laughs> ครับ
หัวที่ล้างจานครับ
เป็นที่ล้างจาน ได้ข่าวว่าบ้านนี้ชอบล้างจาน ก็เลยทะลุตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นโครงการ สองพัน ล้านอีกแล้วนะคะ ช่างเขาตัดรั้วออกเห็นไหมคะ รั้วตรงนี้ปกติมันปิดใช่ไหม ออกหลังบ้านไม่ได้ เขาก็ตัดออกไปเลยค่ะ เรื่องงานตัดช่างสำราญถนัดมากค่ะ แกให้แกพังรั้วใต้ถุนบ้านแป๊บเดียว ไม่เกินชั่วโมงแกพังเรียบร้อยค่ะ
ทำเองหรือเอง
<laughs> นักเลงพอ แล้วมันจะเป็นอะไรเดี๋ยวคอยติดตาม อุ้ยตาย มาแล้วค่ะ
มาแล้วพ่อใหญ่แหวง
แม่ คือใหญ่แถบานนี่
พี่พี่พี่
อุ้ยมันใหญ่ฮือเนาะ
อ้าวไหนดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
มันเป็นระบบสองซิงค์นะ
ต้องวัดเลย
มาเอาตลับเพชรมาดูตาราง
ตอนนี้ <laughs> โอ้ยบอสคิดว่าสิเร็วขนาดนั้นครับถ้าไม่งั้นจะโทรมาบอกก่อนว่า
ไม่เป็นไร
ประมาณ
หมดแต่ไปซื้อของกันนะคะ
เออเป็นยี่สิบ
ได้บ่ บ่ได้
อันนี้เม็ดสามสิบสบาย
สบาย พอดีเป๊ะปะ ก็เพราะว่าเรารู้สึกว่า
ประมาณ
ประชากรเยอะของมันจะมากระจุกอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย
อืม
แล้วเวลาแม่ครัวทำกับข้าวคนกินข้าวก็จะไปล้างจานอยู่ตรงนั้นก็ไปยืนรอกัน
อืม ก็จริงเนาะ
การจราจรก็ติดขัด เราก็เลยคิดว่าแม่ครัวตรงนั้นนะฮะมอบให้แม่ครัวเขา
เออ อ่า
ส่วนคนจะล้างถ้วยล้างจานล้างอะไรก็มาล้างด้านนี้เลย
กินเสร็จก็เดินเข้าตรงนี้เลย
เออ ทางนี้เลยแล้วก็เอามาให้สองหลุมเลยพ่อใหญ่แหวง นี่สองหลุมเลยเนี่ย
ท่านประธาน
สองหลุม
เอาใบนี้รอล้างเลยไหมคะ
เออ
เอาละ
วิธีการก็คือว่าจังสี่เด้อพ่อใหญ่แหวง หลุมแรกล้างก่อน พอล้างเสร็จไอ้ตรงนี้เราเปิดน้ำใส่ไว้แล้วก็มาล้างอันที่สอง
บุ้ย
ตรงนี้เลย
มีการเพิ่นมีการอ่าสอน
พอล้างน้ำสองเสร็จก็คว่ำตรงนี้
อบ ปาดมีการฝึกอบรมไม่รอเลยบ่
ไอ้น้ำแรกนี่ก็น้ำน้ำนี่ก็เปิดน้ำใส่ไว้แล้วก็ล้างคือกระบะนะ โอเคไม่ใช่สอนเข้าใจเนาะ
โอเคพอใหญ่แหวง
เออ
คนหันหน้ามาทางนี้
เออถูกแล้วหันหน้าไปทางโน้นอ่ะ
อ๋อก็คือ
ใช่
อย่างงู้น
เออ
แล้วหลังคาฝนตกเป็นไงฮะ
ไม่เป็นไร
เปียกครับ
ทำไมซิงค์ไม่อยู่ใต้หลังคาฮะ
ฝนมันไม่ตกตลอดปีตลอดชาติหรอก
พื้นที่เราไม่มี
เดี๋ยวนะงงวางยังไงนะ หันอ่าซิงค์
อ๋อหันหันหน้าไป
อย่างนี้ครับ อย่างนี้สิอย่างนี้ครับ
เออ
อ๋อล้างอย่างนี้เหรอ
เออถูกต้องแล้ว
ตารับพัสดุด้วย ของคุณสุภาพ
เอาคุณสุภาพเป็นใครครับคุณซอแสวงครับ
เขาส่งอะไรมา
<laughs> ของคุณสุภาพเขาสั่งอย่าไปแกะของเขา
อยากรู้ว่า
เว้ย
ไม่
สุภาพเนี่ยมันสั่งอะไร
ไม่นี่มีหยังกันดิ
เออ พ่อใหญ่แหวงอยากรู้ ว่ามันสั่งหยัง สวัสดีค่ะคุณกำภูคุณรัชนี
เอา
หนูเป็น เอฟ ซี จากกำแพงเพชร ส่งกายศาสตร์ของกลุ่มแม่บ้านชุมชนอนันตสิงห์ มาให้ครอบครัวของพ่อแสวงแม่ทองนาค
อืม
ได้รับประทานค่ะขอบคุณแน่
อืม
ขอบคุณครับ
อืม วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนถึง ห้า ตุลาคมกำแพงเพชรจะมีงานถ้าต้องการสั่งกายศาสตร์สามารถสั่งได้ คุณพี่สมพิษเหล่ารองนะครับเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านอนันตสิงห์ขอบคุณครับพี่สมพิษครับ
อ๋อ จริงๆก็
กายศาสตร์พอกินบอ้
โอ ย
ของมักบ่
หน้าตาดีมากเลยน้องเดียวชอบมาก
มักอยู่มักอยู่
มักตัวพ่อใหญ่แหวงกับมักโอ้ยกายศาสตร์แบบบ้านเฮาได้พ่อนุ่มๆนะซิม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 เลยดีกว่านะฮะ
ชุมชนอนันต์อะไรนะตะสิงเหรอ
ช่างช่างกินกายศาสตร์ไหม เอาเนี่ย เออเอาอือ อร่อยนะช่างสำราญช่างพร
โอ้
ข้าวตอกบ้านเฮาข้าวตอกบ้านเฮา ส่งมาจากกำแพงเพชร
เว้ย เจ้าก็กินหลายแท้
นะ
คุณหลาย
เจ้าก็กินหลายแท้ เอาเดี๋ยววันนี้ซื้อหม้อมาให้สองใบนะพ่อนะ อันนี้ไซส์ยี่สิบ
อยากได้หมอน้อย
เป็นยังไง
หมอน้อยก็นี่อีกรุ่นหนึ่ง
เป็นเป็นอย่างคืออยากได้หมอน้อย
เอามันแกงแซ่บ
แกงมันแซ่บกว่า
หม้อน้อย
อืม
แกงหมอใหญ่บ่แซ่บ
บ่
อ้าวมันบ่เกี่ยวกับฝีมือติ
ฝีมือใส่หยังมันก็บ่ ใส่หยังมันก็บ่นัวเด้ล่ะมันใหญ่มันใส่น้ำหลายเด้
ไม่ตาอันเนี้ยมันเล็กแล้วนะเนี่ยไซส์ยี่สิบเล็กมากเนี่ยเล็กแล้ว ได้ได้
อ๋อหาคนมาอยู่นะคนมาอยู่มันเอาหม้อใหญ่มาใส่แล้วมันกิน
ถ้วยเดียว อ่าฟังลูกชายลูกชายว่าไงก่อน
จะไปใส่น้ำหลายทำไมหม้อมันใหญ่ก็ใส่นิดเดียวตัวเนาะ
เออ
นิดเดียวไม่ได้
มันต้องใส่ตามหมอติ
<laughs>
ไม่
ใส่ตามหม้อมกัน
อ่า
เขาไม่ได้บังคับให้ใส่เต็มหม้อเด้ล่ะตา
เออเฮ็ดตามหมอว่าสั้น
โอ้ยพ่อใหญ่แหวงก็ได้เนาะโอ้ยพ่อใหญ่แหวง พอน้องๆจะกลับนะคะลุงพรก็เก็บมะเขือใหญ่เลยเอาไปฝากคนกรุงเทพว่าสั้น โอ้โห เอามีใครช่วยไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราช่วยเองมานี่มาถือนี่เร็ว
โดดลงไปเลย
เออต้องทำสะพานแล้วมั้งคะเนี่ย อืม เบิ้งแน่ล่ะหลายคัก
ไอ้เว้าจากใจ
พูดน่ะ
โอ้โหบักเขือใหญ่บักเขือใหญ่
พูดน่ะพูดน่ะ เบิดละไป
ดอนพุ่นดอนพุ่น
มีอีกดอนหนึ่งมามาตามมา
ดอนไหน ดอนพุ่นดอนพุ่น
บักตัวผู้เนี่ยที่สิบได้กิน
ฝนเพิ่งจะตกนะฮะก็ชุ่มฉ่ำหน่อยนะครับ โอ้โห ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว
โจ้เคยเห็นมะเขือที่นี่ยัง
มะเขือ
เคยเห็นยังมาดู
มะเขืออะไร
มะเขือริมฝั่งโขงเนี่ย โอ้โอ้ เก็บยากนิดนึงนะ โอ้ยใช้พื้นที่จนแบบว่า
มะเขือริมฝั่ง โอ้ดอกดีเหมือนกันนะเนี่ย
ทุก ตารางนิ้ว
ดีดีจริง ดีจริงๆนะฮะท่านผู้ชม
นี่มะเขือริมฝั่งโขงของเรา เคยเห็นที่แม่น้ำโขงไหมเวลาน้ำลดน่ะ
อืม ไหนไหนนะมาดูหน่อยสิ โอ้
ดีนะ
โอ้นี่มันบักเขือนี่หว่า
แล้วเปราะด้วยนะ
เฮ้ยนี่อีกคุณรัชนีนี่อีกนี่อีกนี่ลูกเบลเลอร์เลยนะ
ดู ดูดู ไหน คือตาดี
มองไม่เห็นเหรอ
มันต้องก้มๆเนาะอุ้ย
หุ้ยมะละกอต้นนี้เป็นดอกแล้วเฮ้ย ต้นนิดเดียวนี่เป็นดอกแล้ว ว้าว เดี๋ยวก็จะได้กินมะละกอต้นเตี้ยแล้วนะฮะ ไหนดูสิ
นี
ได้เยอะยัง
่
ว้าว
บักเขือจ้า เป็นโหนี่เป็น เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะวิธีการปลูกมะเขือของลุงพรค่ะคือแกโรยแล้วแกไม่เอาออกไงแกก็ปล่อยให้มันเกิดื
อืม อ ม
มันก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านค่ะ
มันไม่มีที่ปลูกครับไม่ใช่ไม่เอาออก
บุย บุย
ที่มัน
ต้องซื้อที่เพิ่มแล้วนะ
อืมก็ที่ตัดเล็บเอาได้ไหม
วันนี้ไปซื้อต้นพันธุ์ร้านนั้นอะร้านแดงอะแกก็เป็นแฟนคลิปนะแกบอกให้พี่กำภูซื้อที่เพิ่มให้ลุงพรเลย
เออ อืม
ไม่น่าจะมีที่ปลูกแล้วแกบอก
เพราะว่าตอนนี้ก็จะเริ่มแน่นแล้วเนาะ
เกียม่วงอ่ะคุณรัฐ
ไหน
เกียม่วงนั่นไง
ต้นน้อยๆดีบ่โอ้ ที่
ข้าวโพดไปปลูกที่สวนนู้นบ้างนะ โอ้อันนี้มะเขือม่วงเหรอเนี่ย
ดีไหมดีเนาะ
ลูกเล็กลูกน้อยนะ
อ่ะหมดแล้วเด้อ
โอ้ได้เยอะนะนี่
หมดแล้วเนาะอ้าว
ไปเป็นของฝากของตอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยของฝากของตอนจาก
อันนี้เป็นค้างบักบวบมันบอจ้า โปรเจกต์ต่อไปของเราคือบวบนะคะ
บวบหอมครับบวบหอม
บวบหอมวันนี้ซื้อมาเพิ่มให้อีกแล้วนะคะ
โอ้บวบเยอะอยู่ด้วย
นั่งคอยอยู่นี่แหละเออคุณยาย จะพาแตงโมให้ดูเนี่ยตกลงว่าไงเนี่ย จะเอาไว้ต้มหรือว่ากินได้
สีน้ำตาลนะมั้ง
พี่พร มันแตงโมอะไรวะเนี่ย
ใส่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 เหลือง
น้ำผึ้ง
ใส่น้ำผึ้งเออใส่น้ำผึ้ง
เฮ้ย มันไม่น้ำผึ้งมันขาวๆมันคืออะไรอะ
ไม่ขั้นแก่มั้ง
ไอ้แต่หวานนี่นะมันผมกินอยู่
ลวกเมืองมันยังไม่สุกหรือยังไง
มันคือแตงโมอ่อน
ลองชิมดูไหมประธานครับมาชิมก่อนครับ
พี่ก็ปาดให้มันติดติดไอ้นี่สิคะ
ฮะ
เป็นไงแม่
ติดให้มันติดฝักอะ
หวานจาง
หวานจางๆ
หวานจางๆหวานยังไงหวานจางๆหรอ
หวานไม่แรงไง
เอาพ่อใหญ่แหวงเอาไหม ไม่บ่เอาอีกละโอ้บ่เป็นคนบ่แม่นกินของง่ายๆได้เพิ่นนั่นน่ะ ไหนขอชิมหน่อยนะ มันเป็นโอ้โหเม็ด
เม็ดเยอะมาก
คืออย่างงี้เขามันเป็นแตงโมที่สำหรับเอามาต้มกินกับน้ำพริกเนาะมันไม่เหมาะเนี่ย
ไม่ถ้าแบ่งแค่นี้
อืม
ไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่ มันก็ไม่มีความ
ไม่มีรสชาติ
อ่ามันหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
อ๋อ
เปรี้ยวหวานหวานก็เอาเป็นว่า
ต้มต้องต้องกินตอนเล็ก อ่อนๆเอามาแกง
เอาถุงมาเทละเสีย
อันนี้ปล่อยลืม ปล่อยลืม
ค่ะ
เอาเที่ยวยังหน่อยปะนั่นก็เอาเบิดนั่นด้วย
เอาเอาไป
ไม่เอาหน่อยมันยังไม่
ช่วยช่วยอาช่วยอา
ไม่ว่าเอาหมดเลยไม่สนใจให้นี้ เอาไปต้มกินต้มมา โอ้ยกินสดก็อร่อย
อยู่กรุงเทพได้กินไหมคะ ได้กินกันใช่ไหมคะ
พี่รัฐเวลาอย่างนี้ต้องหาร้านอีสาน
อ้าวคืออีตอนนี้คือกินล่ะ
อ่าคน
ตอนไทยก็กิน
คนนั้นน่ะ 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 เดี๋ยวตำรวจจับตอนขึ้นทางด่วนนะ
ลูกเขยเจ้ากลับบ้านแล้ว
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาจารย์ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน
กลับไปแม่เรือเดี๋ยวรถพอจะเอาไปหรอก
เริ่มการติดตั้งแล้วนะคะ ขณะเดียวกันก็เคลียร์หลังบ้านไปด้วยค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ โอ้ปูนวันเดียวก็แห้งเนาะพี่ลานเนาะเออมันแปลกเนาะขนาดฝนตกใส่ก็ยังแห้งนะ อันนี้เป็นการต่อท่อประปานะคะ ว้าวว้าว ทดสอบดูโอ้โหน้ำไหลไฟสว่าง นี่
อวยอวย
อวยอืม ไม่เข้าใจว่าอวยคืออะไร
เบ้ครับเบ้
โอ้โห อวยอะไรตอนยาว กลับรถยากมากเลยค่ะไม่มีทางกลับรถ
อวยอวย
อ๋อ นี่นะคะ
เอากระทุงเลยกระทุงนะกระทุง เอออ๋อ
ง่ายๆอย่างนี้เลยใช่ไหมเพราะว่าเราพร้อมย้ายใช่ไหม พร้อมแก้ไข
อะไรครับคุณรัชนีครับอะไร อะไรหา
คือซื้อของมาเกิน
ได้ยินเสียงแว่วๆได้ยินเสียงแว่วๆมันจะเกินได้ยังไงครับไหนครับ
ซื้อของมาเกิน เกินพื้นที่
โอ้โหช่างของเราอะไรไวปานกามนิดหนุ่ม
สงสัยจะอยากกลับบ้านไงช่างอ่ะคิดถึงภรรยา
โอ้โห คิดถึงบ้าน คิดถึงบ้าน
ไม่ได้ยินเสียงบ่นสองวันเริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันเหงาเหงา ไอ้ตัวนี้ที่คุณซื้อมาเกินเนี่ยค่ะ
อะไรครับ ไม่เกินครับ
เกินค่ะ
ตั้งค่อมตรงนั้นเลยครับ
มันไม่มีที่ตั้งค่ะมันใหญ่
อันแน่ มันจะไม่มีได้ยังไงครับ
มันใหญ่ไป
อันนี้อันนี้แขวนนะฮะ แขวนหม้อข้างบนนะครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ได้กะไว้แล้วครับมันพอดีครับคุณรัชนีครับ
คุณกะจากอะไร
ผมกะจากสายตานี่แหละครับ เสร็จแล้วเราก็ปฏิบัติการจัดระบบฮะ จัดการก่อนเพื่อนเลยนะฮะ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วครับมันต้องมีระบบนิดนึงนะครับ เรื่องกามโลกีมันเป็นเพียงสุขที่ลวงตาไม่มีสุขใดจะอิ่มใจเท่ารสธรรมะอยากให้เธอนั้นเป็นคนดีอยากให้เธอนั้นมีศีลห้าความฮักนั้นอยู่ที่ใจบ่มีหยังกันก็ได้แค่เราเข้าใจกันทางสายตาแค่เราเข้าใจกันทางสายตา
โอ้
นอนสที่รักพรุ่งนี้จะพาตื่นตักบาตรแต่เช้า
ก็เป็นการใช้ประโยชน์จากท้ายครัวหลังครัวนะคะ คือจริงๆอ่ะครัวมันก็ไม่ได้เล็กนะ แต่เวลามีงานก็จะดูเล็กไปนิดนึง อีกโปรเจกต์หนึ่งนะคะคุณกำภูคะ
นี่ครับ
ไม่ใช่อีกโปรเจกต์หนึ่งก็คือ ต่อไปข้างหน้าเลยค่ะ ยื่นไปข้างหน้าตรงนี้ยังต่อที่นั่งได้อีกนะ เอาไหม
ไม่ ไม่ไหวจะเคลียร์ ต่อไปเรื่อยมันก็ไม่สิ้นสุดหรอกครับ
เหรอ
มันต้องจัดระบบก่อน
เหรออืมอืมอืม
โลภโกรธหลงมัวเมาในกิเลสตัณหาแข่งแย่งชิงเด่นชิงได้แบบที่ใครที่มันเขาว่าอยากชวนน้องปฏิบัติ เคร่งครัดให้เหมือนกับพี่นี่คือข้อดีของการมีแฟนมหา นะจ๊ะนะจ๊ะเจริญพร